ถ้าสมมุติว่าร่างแก้ไขร่างยกเลิก สองเจ็ดสอง ไม่ผ่านเนี่ย ทั้งเพื่อไทยและก็พรรคประชาธิปัตย์จะโหวตให้พลังประชารัฐไหมครับ
เพื่อไทยเองหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นหรือแม้กระทั่งประชาธิปัตย์จะโหวตให้พลังประชารัฐไหมเนี่ย มันเป็นคำถามที่ผมต้องเรียนด้วยความเคารพครับ เป็นคำถามที่ไม่น่าถามครับ ถ้าเราจะโหวตให้พลังประชารัฐนะครับเราไม่จำเป็นต้องเสนอร่างครับผมเองเป็นคนผลักเลยว่าถ้าคุณไม่เสนอร่างเข้าไปเนี่ยคุณจะตกเป็นขี้ข้าถูกด่าเลยว่าคุณรับใช้พลังประชารัฐ ประเด็นที่พรรคเพื่อไทยเองนะครับไม่ได้เสนอระบบอื่นเนี่ยเช่นทำไมไม่เอาสัดส่วนผสม เกี่ยวกับบัตรสองใบมาใช้นะครับ เราไม่อยากคิดวิธีการที่ยังไม่เคยนำมาใช้ในประเทศไทยที่สำคัญมันไม่มีผลการศึกษาที่ชัดแต่สิ่งหนึ่งที่ ต้องถามก็คือว่าเยอรมันเนี่ยเขาพยายามทำเนี่ยการเลือกตั้งเขามีลักษณะเป็นสหพันธรัฐนะครับเขาเลือกตั้งเป็นรัฐและรัฐบาลกลางความต่างกับเมืองไทยมันเยอะมากในระบบการปกครองระบบการปกครอง
คุณหมอฟังดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คืออยากใช้ระบบที่มันเคยใช้มาแล้ว แต่สิ่งที่ก้าวไกลเสนอเนี่ยก็ไม่ได้ปัดบอกว่ามันเลวร้ายซะทีเดียว ผมเข้าใจถูกไหมที่หมอพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้
ผมไม่เคยบอกว่าอันไหนดีหรืออันไหนเลวนะครับ ไม่มีอันไหนดีที่สุดไม่มีอันไหนเลวที่สุดหรอกครับมันยื่นกับนำมาใช้และพฤติกรรมการใช้เป็นอย่างไรครับ
สิ่งที่มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ แล้วเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนคือกรณีของเยอรมนี กรณีของนิวซีแลนด์ เราจะปฏิเสธแล้วครับว่าประเทศนี้ไม่มีเศรษฐกิจที่พัฒนา เราจะปฏิเสธแล้วครับว่าในช่วงโควิดเขาล้มเหลวในการที่จะบริหารจัดการ ระบบแบบเยอรมันเนี่ยเราเรียกกันติดปาก แต่จริงๆมันมีใช้อีกหลายประเทศ ผมยกตัวอย่างนิวซีแลนด์ก็เป็นรัฐเดียวเหมือนกันนะครับ เขาเองก็สามารถที่จะเอ่อได้รัฐสภานะครับที่สะท้อนถึงเสียงของประชาชนตามที่ประชาชนต้องการจริงๆนะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะมีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพได้ เราไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างการมีรัฐรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ หรือรัฐสภาที่มีประสิทธิภาพ เราไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำไมเราไม่เลือกทั้งสองอย่างนี้ไปด้วยกัน
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันต้องดูบริบทความเป็นจริงด้วย ถ้าเราคิดในเชิงอุดมคติอย่างเดียวเนี่ยทุกสิ่งอย่างมันไม่เกิดขึ้นรัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยเราคิดว่าเป็นระบบที่ตอบได้ที่สุด ทางตรงทั้งสองซีกตรงเลือกพรรคตรงเลือกคนตรงอันนี้เสียงข้างมากชัดเจน majority rule แต่ละระบบที่เราไปวางว่าสำหรับคนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยและได้มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะเข้าเป็นลักษณะของใช้เสียงข้างน้อยมีโอกาส cover หรือว่าครอบคลุมเสียงข้างมากเหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ยทำไมเอาสวแค่แปดสิบสี่คนมาบอกว่าต้องเป็นตัวกำหนดการแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นหลักการที่ขัดแย้งกันมากในระบอบประชาธิปไตยคุณใช้เสียงข้างน้อยมาปกครองเสียงข้างมากมันเลยมีปัญหาอันนี้คือแนวทางนะครับไม่ได้เห็นต่างกันในเรื่องของอุดมคตินะครับแต่วิธีปฏิบัติเท่านั้นก็ต้องขอบคุณด้วยความเคารพครับ
ที่พี่หมอนะครับได้บอกว่าเอ๊ะ ถ้าเราปล่อยให้กลุ่มอาชีพนั้นเข้าไปเข้าไปเนี่ยแล้วสุดท้ายนะครับมันจะขัดต่อหลักประชาธิปไตยขัดต่อหลักเสียงส่วนใหญ่ไหม ผมว่ามันแตกต่างกับกรณีสวอย่างสิ้นเชิงนะครับกรณีสวหนึ่งในสามเนี่ยมันเป็นเงื่อนไข ที่จะผ่านหรือไม่ผ่านร่างรัฐธรรมนูญแต่กรณีที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยผมกำลังพูดถึงโอกาสของคนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาไม่เคยได้มีโอกาสเนี่ยให้เขาสามารถเข้ามามีปากมีเสียงในสภาให้เขามามีตัวตนในระบอบการเมืองการปกครองของเรา สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐนะครับต้องการเขาต้องการให้พรรคการเมืองเนี่ยแข่งกันพรรคพลังประชารัฐสามารถสอดแทรกเข้ามาภายใต้การแข่งขันระหว่างพรรคการเมืองต่างๆที่มีการแข่งขันกันและสุดท้ายเสียงมันตกน้ำไปเรื่อยๆเนี่ย ในท้ายที่สุดพรรคพลังประชารัฐจะกลายเป็นพรรคการเมืองที่มีขนาดใหญ่ ถ้าเราใช้ผลการเลือกตั้งแบบนี้รัฐบาลนี้จะสามารถเป็นรัฐบาลได้อีกครั้งหนึ่ง
ช่วงเวลาเนี้ยคนน่าจะต้องการรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ ถ้าเกิดเขาหมดหวังกับรัฐบาลชุดนี้ เขาหันไปทางไหนที่พอจะมีความหวังอยู่ต่อไปได้ แต่ภาพแรกที่คนเห็นกันก็คือโอ้ทำไมเพื่อไทยกับก้าวไกลขัดกันจังเลย มันเป็นไปได้ไหมที่คุยกันตกลงกันคุยกันให้เสร็จก่อน อะไรที่เห็นต่างก็มาคุยอธิบายไปเลยว่าเราต่างกันแบบนี้นะ แล้วตรงไหนที่ร่วมกันได้
ผมเข้าใจและผมก็คิดว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและอีกหลายพรรคการเมืองเนี่ยคงมีเจตนาที่ดีนะครับแต่เราก็เตือนอย่างมิตรว่า ไอ้เจตนาที่ดีอย่างนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไปเข้าตีนเพื่อนมันจะไปเข้ายุทธศาสตร์ที่พรรคพลังประชารัฐต้องการนั่นคือการแข่งกันเสียงตกน้ำแล้วทำให้ตัวเองสามารถขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ผมยืนยันอีกครั้งกลับไปฟังผมให้ดีโมเดลที่ก้าวไกลเสนอไม่ใช่ทำให้พรรคเพื่อไทยคะแนนเสียงลดลงนะครับ แต่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงตามจริง ทำให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงตามจริงทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนเสียงตามจริง แล้วเราก็ทำให้ พรรคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้คะแนนเสียงตามจริงซึ่งสุดท้ายเนี่ยที่มันออกมาก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศนี้ไม่เอาพลเอกประยุทธ์นี่คือทางออก ไม่มีทางอื่นนะครับขอบคุณครับ